Pop it, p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 op, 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 pop.
Holy moly, moly, moly.
สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Man See Car กันนะครับผม และวันนี้แมนจะพามาชมนะครับผม ไอ้คำว่าวัยรุ่นดูไบเนี่ยหรือสุลต่านของเราเนี่ยเป็นยังไง นี่เลย ไปดูกันเลยรุ่นนี้นะครับผมรุ่นนี้ปกติ ตัวนี้เป็น Everest Titanium Plus 4x4 นะครับผมแต่เอ๊ะทำไมหน้าตามันแปลกไปอันนี้นะมีการตกแต่งให้เหมือนกับ Everest Wildtrak เลยนะครับผมก็ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องฟังก์ชันเนี่ย ตัวท็อปเหมือนกันต่างกันที่รูปร่างเอาไปแต่งยังไงเนี่ยผมบอกเลย ตัว Titanium Plus อะคุ้มกว่าอยู่แล้วถ้าใครรอรถนานเนี่ยผมแนะนำให้เอาตัวนี้แปลงหน้านะครับผม รุ่นนี้ราคา นี่ Everest Titanium Plus 4x4 นะอยู่ที่ 1,874,000 บาท รุ่นนี้ลูกค้าอยากได้เป็นสีดำล้วนนะครับผมนะคุมโทนกันไปถ้าเอาสีขาว เป็นสีพิเศษเนี่ยสีขาวมุก 12,000 บาทนะครับเพิ่มไปเลยหรือเป็นสีส้มเนี่ยเพิ่มไปได้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้ครับผมด้านหน้าเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลย เปลี่ยนกระจังหน้ามานะครับผมทรง Raptor FORD นะครับผมพร้อมไฟ3จุดหรือถ้าใครไม่ชอบไฟ3จุดเนี่ยเราก็ไม่ต้องติดตั้งไปก็ได้บอกแมนได้เลยตัวนี้ อักษร Everest ด้านหน้าครับผมฝากระโปรง อันนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะผมเป็นอะคริลิกสีดำคุมโทนนะครับผมนี่ ด้านหน้าอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเห็นไหมครับ นี่ เป็น ตัวกันชนหน้าของ Everest Wildtrak นะครับผม นี่ก็จะเป็นทรงตัว H อย่างนี้ลงมาเลย ตัวเซ็นเซอร์อะไรเหมือนเดิมทุกอย่าง นี่เว้าได้หมดครบจบที่เดียว ไฟหน้านะครับผม นี่ไฟหน้าตัว C แหลมของเราพร้อมกับไฟหน้า Matrix LED นะครับผมเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยลำแสงก็จะหักตามพวงมาลัยไปเลยที่เราเลี้ยวนะ ระบบ การไฟแยงตาคันหน้าเนี่ยตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับไฟเปิดปิดอัตโนมัติ Auto High Beam มีมาให้ครบครับผมเวลาเราวิ่งต่างจังหวัดกลางคืน เขาเปิดไฟให้เองอัตโนมัติเลยไฟสูงอัตโนมัติรถสวนมาหรือแสงสว่างเพียงพอเขาหรี่ไฟให้เอง อัจฉริยะมากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับผม ไฟหน้าไฟตัดหมอกหน้านะครับผม นี่เป็น LED เรียบร้อยแล้ว และมาถึงพระเอกของเราด้านข้างของเราตัวนี้ นี่เลย เป็นช่วงล่างทรงสุลต่านที่เขาฮิตกันตอนนี้นะครับ นี่ครับ เป็นการโหลดลงมา 2 นิ้วครับผม ตัวนี้นะครับผมเรายกช่วงล่างใหม่หมดเลย เป็นช่วงล่างโช้ค Profender นะครับผม strut ปรับเกลียวปรับระยะ ของ Profender เหมือนกัน แล้วก็ลูกหมากกันโคลงปีกนกปรับองศาซ้ายขวาเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นของ Profender ยกเซตเลยนะครับ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นสุลต่านของจริงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย ปั๊มเบรก Brembo นะครับผม 6 pot เบรก Pamamela Brembo นะครับผม 20Z นะสายถักนะ แล้วก็เป็นผ้าเบรกของ iHub นี่เท่ๆอย่างนี้เลย ก็คือตัวนี้เป็นด้านหน้าเป็น 6 pot นะครับผม ข้างหลังเป็น 4 pot เดี๋ยวพาไปดู ก็ผมบอกเลย สุลต่านอีกอันนึง นี่เลยครับ แม็กเป็นของ Wake Force นะครับผม เป็นตัวนำเข้าเข้ามา ตัวเนี้ย performing มันก็จะดีกว่า อันอื่นๆ มันจะเบากว่าทนทานกว่าเนี่ยทำให้เราวิ่งทางเรียบทางถนนเนี่ยรถเรามันจะ มีการทรงตัวที่ดีกว่า พร้อมกับรับกับช่วงล่างด้วย ตัวนี้ยางเป็นยางของ Toyota นะครับผม รุ่น Open Country RT เนี่ยตัวนี้ก็สามารถวิ่งสำหรับ ถนนเรียบ ทางลุยลูกรังอย่างเงี้ยก็วิ่งได้นี่ครับ ก็ขนาดสเปคยางก็เป็น 265 นี่ก็เป็น 265/50 R20 นะครับ เป็นไง อันนี้ก็จะไปเปลี่ยนของ ตัวน็อตมาด้วย นี่น็อต AZC นะครับผมเป็น เท่มากๆไทเทเนียมนะ ตัวนี้ คิ้วล้อ 3 นิ้วตัวเนี้ย นี่เลย ปกติมันจะไม่ใช่สีดำเงานะ มันจะเป็นสีด้านๆ อันเนี้ยเราทำการไป wrap มาให้มันเป็นสีดำเงานะครับผม นี่ เครื่องยนต์ตัวเนี้ย ผมบอกแล้วมันเป็น 4x4 เครื่องยนต์มันจะเป็น bi-turbo 2.0 นะครับผม เป็นเทอร์โบคู่ 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรเนี่ยขับไปมันๆทรงสุลต่านนะครับผม ช่วงล่างเราไม่ต้องกลัวเลย มั่นใจแน่นอน นี่ และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ครับ นี่ เรามีการ wrap สีดำเงาทั้งคันนะครับผม อะไรที่เป็นสีโครเมียมเนี่ย เรา wrap เป็นสี ดำทั้งหมดเลย นี่ ตัวครอบกระจก นี่ครับราวหลังคานะ อันเนี้ยเราครอบดำเงาแบบ เกรดพรีเมียมนะครับผม เพราะว่า ปกติถ้าเราใช้เกรดปกติอ่ะมันจะไม่ดูเรียบขนาดนี้ นี่ พร้อมกับเบ้ารองมือจับ ตัวเนี้ย เราไม่ได้ถอดออกนะผม เราติดไปเลย นี่งานนะเนียบมากๆ เราไม่มีการแกะแน่นอน และอักษรไทเทเนียม ปกติตัวนี้เป็นสีเงินนะ ถ้าเป็นรุ่นไทเทเนียม เรามีการติดตั้งมาเรียบร้อยแล้ว เป็นสีดำอันนี้เราทำเป็นสีดำปกติให้ มันจะได้ตัดกับตัวรถนะครับ นี่ ด้านข้างด้านหลังนี่ครับ ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ เป็นนี่เลย ปั๊มเบรก Panamera Brembo 4 pot พร้อมกับตัววัดแรงดันน้ำมันเบรกนะครับผมตัวเนี้ยให้มาครบเซตมากๆ นี่ พร้อมกับตัวโช้ค เป็นโช้ค piggyback นะครับผม sub tank นี่เป็นของ Profender นะครับผม นี่ก็โหลด 2 นิ้วหน้าหลังเหมือนกันเลย นี่เป็นทรงสุลต่านนั่นเองก็คือเราจะเป็นการโหลดเตี้ย แล้วก็ทำให้ performance ตัวช่วงล่างของรถเนี่ยสูงยิ่งขึ้น ด้านหลังนี่ไฟ Signature LED ของเรามีมาให้ก็เป็นทรงของ Everest นะครับผมนี่คล้ายๆไฟ Mustang แต่พิเศษกว่ารุ่นอื่นของ Everest นั่นก็คือตัวนี้เรามีการ wrap ด้านหลังให้เป็นสีคล้ายๆชานะครับผม ปกติตัวนี้จะเป็นข้างหลังเป็นใสนะ อันนี้เรา wrap ชาเข้าไปทำให้มันดูแบบ สปอร์ตสปอร์ตคุมโทนเข้าไปนะครับ นี่ด้านท้ายนี่ครับคุมมาหมดเลย ตัวไหนที่เป็นตัวไทเทเนียมอ่ะสีไทเทเนียมเราเอาเป็น wrap ให้หมดเลย ลูกค้าอยากได้เราก็จัดให้นะครับผม นี่พระเอกของเราอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้เลย ท่อนะผม HKS ปลายคาร์บอนนะแบรนด์ดังของญี่ปุ่น อันนี้ก็นำเข้ามานะสำหรับใส่กับเอเวอเรสต์ก็ทำให้เสียงเนี่ยมันนุ่มทุ้มเท่มากๆทำให้เป็นแบบโอ้โหขับไปไหนคนก็มอง นี่ ก็ตัวนี้ก็มีใบ cer มาให้พร้อมกับตัวเพิ่มแรงม้า นั่นเอง นี่ ไปดูข้างหน้าดิก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพาไปทัวร์เป็นวัยรุ่นสุลต่าน ถ้าใครอยากเป็นวัยรุ่นสุลต่านเนี่ย หรือเป็นวัยรุ่นดูไบเนี่ย ทักเข้ามาเลยที่เบอร์ 084-249-6926 นะผมหรือ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้ ก็จากจัดทรงแบบนี้ได้รถฟอร์ดแบบไหน อยากได้แบบไหนส่งรูปมาให้แมนดูได้นะครับผมแต่งได้ทุกแบบทุกแนว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมเพื่อเห็นรถแต่งเท่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ